มาช้าจริง
ใช่
อืม อะก้อยทางนี
เอาแล้ว
้ ไปไหนมาเนี่ยชักช้าจริงๆเลย อ่ะมาเหนื่อยๆมา
ขอบใจจ้ะ
อืม แล้วว่าแต่ว่าเรื่องนั้นอะ ก้อยว่าไงหรอ
เรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องที่จะไปเรียน yonok กับฉันไง
อืม ใครว่า ก้อยเขาสอบผ่านโควต้ามหาลัยที่กรุงเทพได้เลยอะ โอกาสดีๆอย่างเงี้ยใครจะปล่อยให้หลุดมือเลยจริงก้อย
แต่เธอจะแน่ใจเหรือก้อย กรุงเทพน่ากลัวจะตาย ค่าใช้จ่ายก็สูง ช่วงนี้ทางบ้านเธอมีปัญหานี่นา
นี่ อย่าพูดให้ใจเสียสิ ก้อยอุตส่าห์สอบผ่านโควต้าได้แล้วนะ
แต่โควต้าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะออกเงินให้เราเรียนสักหน่อย ฉันพูดผิดตรงไหนล่ะ
ไปกรุงเทพดีกว่ายังไงกรุงเทพก็ดี
yonok บ้านเราดีกว่า
กรุงเทพก็ดีกว่า
yonok
ยังไงกรุงเทพก็ดีกว่า
ไม่ดีนี่ yonok
กรุงเทพออกจะไฮโซ
yonok
เลิศ
yonok ใกล้บ้านเรานะ
เฮ้ย แกเอ็นไม่ติดจริงเหรอวะ
เฮ้ย เรื่องเอนทรานซ์น่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะเว้ย แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะเว้ย
เออมหาลัยอื่นนะมีถมไป
แกไปเรียนมหาลัยเอกชนข้างๆมหาลัยที่ฉันเอ็นติดก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวฉันน่ะเดินออกมาหาแกเอง
เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราอ่ะช่วยหาข้อมูลมหาลัยอื่นให้แกเอง
เออ แกยังมีพวกฉันเป็นเพื่อนอะคนเอนทรานซ์ไม่ติดอ่ะมีเยอะไป
แกมันเป็นคนส่วนใหญ่เว้ยที่เอ็นไม่ติดอ่ะ พวกฉันน่ะมันเป็นคนส่วนน้อยเว้ยที่เอ็นติดอ่ะ
แม่ครับ ผมต้องกราบขอโทษแม่ด้วยครับ ที่ทำให้แม่ผิดหวัง ผมมั่นใจในตัวเองเกินไป จนประมาทในการก้าวเดินครั้งสำคัญของชีวิต
คุณอาคะ มหาวิทยาลัย yonok เป็นยังไงอะคะ
yonok เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดี นะอาเนี่ยเรียนจบปริญญาโทจากที่นั่น นะการเรียนการสอนของเขาก็ได้มาตรฐาน นะอาเนี่ยได้นำความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันเนี่ยได้มากทีเดียว อาคิดว่านะหนูก้อยเลือกมหาวิทยาลัยไม่ผิดหรอกลูก
ผักเยอะๆนะคะ อ่าขนมจีนร้อนๆมาแล้วจ้า อันนี้ของโปรดด้วยนะ
กินเลยแล้วกันนะหิว
อืม
ใส่
ในที่สุดเธอก็เชื่อฉัน
ใช่ เธอพูดถูกกองทุนของ yonok อ่ะช่วยฉันได้จริงๆ ฉันสามารถเรียนจบได้โดยไม่เป็นภาระของแม่ และที่สำคัญ แม่ไม่อยากให้ฉันไปไกล มันอันตรายน่ะ
อ้าวแล้วฉันน่ะ
ก็เธอเอ็นไม่ติดไม่ใช่หรอ
มหาลัยเอกชนที่กรุงเทพก็มีนี่ นะ นะนะก็ไปกับเรานะ
ไม่ละจ้า ฉันน่ะตัดสินใจแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสมัครที่ yonok ด้วยกันนะ
โอเค ไปดูเสื้อผ้านะ
เดี๋ยวเพื่อนๆแล้วฉันน่ะ
ก็ไปดูสถานที่ใช่ป่ะ เนาะ
แล้วฉันน่ะ ก็คิดสิจ้าคิด
กรุงเทพเปี่ยวนะแออัดก็แออัดของก็แพง
อืมใช่
ผู้ชายก็น่ากลัวนะเธอ
ใช่ ฉันละเสียวจริงๆเลยเห็นเรียบร้อยเก็บกดมานาน
สายไม่อยากดู
ว้าย
แรก
อ่ะอึ้งอึ้งอึ้งอะสิก็เธออ่ะไม่ให้ฉันไปเรียนที่กรุงเทพฉันก็ขอสักหน่อยเหอะแต่ชุดอะฉันศึกษามาแล้วถูกระเบียบร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้าแม่งามอย่างมีคุณค่า
จ้าแม่งามอย่างมีคุณค่า
อย่าลืมนะน้อง อย่าลืมมากันล่ะ
คืนนี้ พวกพี่เตรียมการรับน้องไว้แล้ว น้องทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมกันเลยใช่ไหม ไอ้น้องถอดรองเท้าวางไว้หน้าตัวเอง
เอาเร็ว เร็วๆสิน้อง
เร็วหน่อยครับ ต่อไปนะครับ เราผ้าผูกตา ไปคนละผืนนะครับแล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ
เร็วๆสิครับน้อง ได้ผ้ากันแล้วใช่ไหม เอาผ้าผูกตาเพื่อนที่อยู่ทางขวา ผูกให้แน่น ผูกไม่แน่นพี่จะทำโทษ
อย่าให้หลุดนะครับ ดี เดี๋ยวพวกพี่จะพาน้อง เดินเข้าไปในป่า น้อง ไว้ใจพวกพี่ไหมครับ ว่าไง เชื่อใจพวกพี่ไหม
น้องครับ มาถึงแล้ว นั่งรวมกัน อย่าส่งเสียงดังนะครับน้อง นั่งให้เป็นระเบียบ น้องครับ เอาผ้าปิดตาออกได้แล้วครับ
มหาวิทยาลัย yonok เรามุ่งมั่นที่จะค้นหาพรสวรรค์ในตัวเด็ก มากกว่าจะมองหาแต่เด็กที่มีพรสวรรค์